คุณ เอ็ม แซด Auto Car นะครับบริษัท เอ็ม แซด Auto Car ถนนพัฒนาการ ซื้อขายรถมือสอง โทรไปที่ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า เก้า ขอบคุณบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดนะครับ ออกแบบป้ายโฆษณาตู้ไฟ โดยเสี่ยปาล์มบางแสน พร้อมด้วย Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ ขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยกสองครับคู่รองในการถ่ายทอดสดช่วงแรกนะครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับ คู่นี้ต้องบอกว่าใกล้เคียงครับไม่ว่าจะเป็นฝีมือมวยรูปร่างช่วงชกอ่ะเกี่ยวได้คืนด้วยขวาครับ เจอกันมาครั้งหนึ่งแล้วครับไม่ต้องไปถามประวัติไม่ต้องไปจ้องหน้าจ้องตากันเยอะครับออกได้ออกเลยนะครับ
ยังไม่มีใครเปิดเกมเดินแล้วครับยืนใกล้ๆกันตรงกลางเวทีครับ ถีบซ้ายไปก่อนครับทางด้านของเหนือพยัคฆ์นี่โอ้ยศอกขวาครับแม่ลักไก่มาเลยครับ เพชรพนัสยังนิ่งครับไม่ตกใจแล้วครับค่อยๆโยกค่อยๆขยับครับเหนือพยัคฆ์เองก็ไม่เร่งไม่รีบครับ แต่ว่ากรรมการชุมพลนี่ดูใจร้อนแล้วครับจ้องอยู่ครับ ถ้าไม่ขยับถ้าไม่ออกนี่เตรียมสะกิดแน่นอนแล้วครับแม่ เปิดเกมเลยครับนี่ครับเหนือพยัคฆ์ศอกขวาครับจามเข้าไปครับแต่ว่ายังไม่แม่นครับ
นี่ครับมหาตื่นเต้นครับไฟที่แล้วนี่ชกกันแบบสุดมันมาแล้วครับเดี๋ยวดูไฟนี้โอ้ยขวาสวยครับอือหือคืนทันที ยกสองมหายกสองเกมก็กำลังกำลังจะเดือดครับ
เริ่มจะออกกันเจ็บๆนะครับ วันนี้เราเห็นเหนือพยัคฆ์ไฟเตอร์มวยไทยครับหรือวอสังประภัยนี่มีศอกเพิ่มขึ้นมานะครับ กรรมการชุมพลครับเรียกทั้งคู่บอกว่าออกทีวีครับต้องออกอาวุธกันเยอะๆหน่อยครับ
สับมือครับเร่งเกมครับอ่ะต้องดีขึ้นเลยครับต้องลุ้นให้มีคนเจ็บสักหน่อยครับนี่ครับแข้งขวาไปก่อนครับทางด้านของเพชรพนัส เหนือพยัคฆ์หาจังหวะเอาคืนแต่ว่าไม่มีจังหวะครับไม่มีจังหวะก็ยังไม่ออกแล้วครับเดี๋ยวมันจะพลาดครับอ่ะแข้งขวาดอกนี้เข้า เพชรพนัสโยกขยับแม่โดนเขี่ยในแต่ว่าสวนแข้งขวาคืนไปครับเหนือพยัคฆ์พยายามจะโต้ซ้ายแต่ว่าไม่เข้าครับติดบัง เริ่มออกกันมากขึ้นแล้วครับ เริ่มเน้นครับดูครับมาซ้ายใหญ่ๆแล้วตามด้วยตีนขวาครับแม่พยายามจะโต้คืนครับเพชรพนัสแต่ว่าจังหวะโดนถีบสวนกลับมาครับต้องเริ่มใหม่
อ๋ออ่ะหาจังหวะกันใหม่ครับ ขยับนี่ครับมายับซ้ายนำไปก่อนครับเพชรพนัส แต่วันนี้ครับมาเหนือพยัคฆ์วันนี้สุขุมครับ ชกไปคิดไปครับ อยู่ในช่วงมาท้ายๆยกที่สองครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับวางขวาไป
ไฟที่แล้วทั้งคู่รู้ดีแหละครับว่าชนะแบบไหนแพ้แบบไหนครับ ผลก่อนนี่กางเกงสีน้ำเงินครับมาสามยกเอาเอามาโดนแข้งขวาครับทำท่าหยุดหยุดไปเหมือนกันครับ เพชรพนัสโดนหนักเลยครับอ้าวแข้งขวาไปครับ ไฟแรกก็แบบนี้อ้าวแขนครับโอ้ยแขนครับแขนครับ
โอ้ย โอ้ยไปแล้วครับโอ้โห จบเร็วครับจบยกสองครับเหลือเชื่อครับโอ้โห
โอ้เตะแขนน็อกเลยครับแขนซ้ายครับ โอ้แขนมามีปัญหาเลยครับกรรมการชูมือเลยครับจบเร็วครับเหนือพยัคฆ์ไฟเตอร์มวยไทยครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์เพชรพนัสนออนุวัฒน์ยิมครับ แขนซ้ายมีปัญหาครับ โอ้ย้ำไปที่เดิมอะครับ
ต้องชมเหนือพยัคฆ์ด้วยครับจังหวะเห็นแล้วครับ เตะเข้าไปแล้วคู่ชกมีอาการครับแล้วก็ย้ำเข้าไปครับเนี่ยครับ จังหวะที่เขาวางแข้งขวาแล้วโดนท่อนแขนครับแล้วเห็นอาการครับเห็นอาการแล้วก็รีบปรีเข้าไปออกอาวุธเลยครับจังหวะนี้ครับ
โอ้โหนี่ครับอือหือ โอ้นี่ครับโอ้เข้าข้อต่อครับ อือหือสองทีครับโอ้โหทีแรกว่าเหลือทนแล้วครับมายืนด้วยใจแต่ว่าไม่ไหวครับโอ้โหโดนย้ำไปสองทีนี่ ไม่ไหวจริงๆครับโอ้โหวันนี้ล้างแค้นล้างอายอย่างสวยหรูเลยครับเหนือพยัคฆ์ไฟเตอร์มวยไทยอ่ะยินดีด้วยครับเหนือพยัคฆ์ไฟเตอร์มวยไทยเป็นกำลังใจให้กับเพชรพนัสกันต่อไปครับ นี่ครับ สองทีครับ โอ้โห อาจารย์ชุมพลมาโบกมือเลยครับ มาโดนเต็มจริงครับ อือหือ มาก็